โปรเจกต์เนี่ยก็เข้าไปเริ่มตั้งคำถาม เราก็เอาวิธีการคิดเชิงออกแบบ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยหาคำตอบให้กับชุมชน หลายๆชุมชนเนี่ยก็มีปัญหาที่หลากหลาย อย่างเช่นเขามีผลิตภัณฑ์ แต่ว่าไม่สามารถสร้าง packaging ที่มันดึงดูดได้ หรือเราก็เอาวิธีการคิดเชิงออกแบบกับความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไปสร้าง solution ให้กับชุมชนต่างๆ พวกนี้ครับ
ข้อดีต้องบอกเลยว่าข้อดีของสินค้าตัวเนี้ยก็คือ quality คือคุณภาพของสินค้านะครับอาจจะไปปรับปรุงตรงดีไซน์ของ Product ให้มีความแบบ modern ทันสมัยตามเทรนด์อะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับผมตัวสินค้าประเภทเนี้ยครับผมค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจจากพวกชาวต่างชาติที่มาเที่ยวนะครับคิดว่าอาจจะลองลองอาจจะไปลองตลาดแถวพวกที่แบบมีชาวต่างชาติเยอะอาจจะเป็นพัทยาไม่ก็หัวหินอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอได้ไปลงทำงานกับชุมชนจริงเนี่ยก็ได้เจอ ลูกค้าจริง user จริง เจอผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจริงอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่สังเกตได้อย่างหนึ่งคือเขาก็จะมีความพยายามจะหา insight อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยเราสังเกตว่านักศึกษาที่กลับมาเนี่ยมี empathy มากขึ้น คือเขาเริ่มมองโปรเจกต์เนี่ยเป็นโปรเจกต์จริงๆ ที่มันมีผลกระทบมี impact ที่เขาต้องการจะสร้างขึ้น
แผนการตลาดที่จะทำที่นี่ก็เพิ่มฐานลูกค้าเขาใหม่ครับ ให้มันเพิ่มเพิ่มมากกว่าเดิมจากที่เขามีฐานลูกค้าในการสั่งผลิตเป็นออเดอร์ออเดอร์อย่างเงี้ยอาจจะแบบขายปลีกออนไลน์มากขึ้นก็คาดหวังให้ผ้าของเขาไปได้ไกลแบบสู่ระดับประเทศอะไรอย่างนี้มีคนรู้จักมากขึ้น สามารถเทียบเท่ากับแบรนด์เสื้อผ้าอื่นๆได้
เราอยากให้มีความ ยั่งยืนความมั่นคงของแบบว่าการการค้าขายในชุมชนนี้ด้วย แล้วก็อยากให้ชุมชนนี้ได้มีอะไรที่เป็นเหมือนแบบว่าสัญลักษณ์หรือว่าจุดขายของชุมชนนี้ครับ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน